สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องพลอยนะคะ ในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องพลอยอยู่กับเจ้า Everest นะคะ รุ่นนี้จะเป็น Everest Sport นะคะ มีการเพิ่มแพ็กเกจมาด้วยสำหรับราคาจัดจำหน่ายคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพัน นะคะ เพิ่มแพ็กเกจ ห้าหมื่นแปดพัน ค่ะ ราคาตัวรถรวมก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะแบบ สองจุดศูนย์ นะคะ เทอร์โบเดี่ยวค่ะ ตัวนี้แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ มาใหม่ล่าสุดเลยจะเป็นชุดแต่ง Wild นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมรอบๆคันกันนะคะสำหรับชุดแต่ง Wild ที่เราเปลี่ยนมานะคะ จะมีในส่วนของกระจังหน้านะคะ สเกิร์ตหน้าท้ายนะคะ มีสเกิร์ตด้านข้าง แล้วก็ในส่วนของอ่า ฝาครอบจะมีในส่วนของฝาครอบนะคะ ตัวฝาท้ายด้วย เดี๋ยววันนี้พาชมรอบคันกันเลยค่ะ ก็จะมีอะคริลิกนะคะ ตัวนี้ที่เราติดเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นอะของศูนย์นะคะสำหรับตัวอะคริลิก ก็ตัวกระจังหน้านะคะ ของชุด Wild ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เรายังมีโลโก้ Ford ให้เหมือนเดิมนะคะ กระจังหน้า Wild นะคะ จะมีรวงผึ้งตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้มาให้เลย จะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับดำด้านนะคะ พร้อมไฟสามดวงแบบนี้มาให้ค่ะ สวยๆพรีเมียมแบบนี้ให้เลยนะคะ ในส่วนของกระจังนะคะ ก็ค่อนข้างจะดูมีมิตินะคะ ก็ฝั่งด้านนี้จะสูงกว่านะคะ นี่เป็นแบบนี้เลยก็จะเป็น curve นะคะดูมีมิติสวยงามแบบนี้ค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็น แอล อี ดี มีไฟ Daylight เป็น C-clamp แบบนี้มาให้นะคะ แล้วก็ตัวสเกิร์ตหน้านะคะ เราครอบชิ้นนี้เข้าไปแบบทั้งชิ้นเลยนะคะ จะมีเว้นในส่วนของเซ็นเซอร์ให้นะคะ แล้วก็มีกล้องมองรอบคันนะคะ กล้องหน้าก็จะอยู่ทางด้านนี้เลย ตัวกล้องหน้านะคะ เซ็นเซอร์หน้าเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจเพิ่มเติม ห้าหมื่นแปดพัน นั่นเองค่ะ ตัวสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้เราได้มีการทำสีมาด้วย ก็จะเป็นสีแบบเดียวกับตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสีอ่าเทาดำนะคะ แล้วก็จะมีตัวเกล็ดเมทัลลิกมาให้ด้วยตัดกับสีบรอนซ์เงินนิดนึงนะคะ แล้วก็ดำด้านนั่นเอง ทางด้านนี้ก็จะมีโลโก้ Y นะคะ แล้วก็ตัวทางด้านนี้ก็จะมีคำว่า Y เช่นเดียวกันค่ะ ทางด้านล่างจะเว้นนะคะ ในส่วนของห่วงลากจูงนะคะ มาให้สองชิ้นแบบนี้เลยสำหรับห่วงลากจูงนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเชื่อมกับอ่าตัวแชสซีนะคะ ก็ให้ความแข็งแรงนะคะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงเลยค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยพามาชมด้านข้างกันต่อนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะ เราได้มีการติดครอบคิ้วล้อเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นในส่วนของอาชุดแต่งของ Y นะคะ จะเป็นคิ้วล้อขนาด สี่ นิ้วนะคะ ตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเป็นดำด้านดำเงา แต่อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นดำเงานั่นเองค่ะ ในส่วนของแม็กยางนะคะ จะเป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ จะเป็นแม็กให้ขอบ ยี่สิบ นะคะ ใหญ่ ๆ แบบนี้มาให้เลย ขนาดยางนะคะของเขาจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า นั่นเองค่ะ ตัวแม็กก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้มาให้ค่ะ ในส่วนของอาช่วงล่างนะคะ ก็จะเป็นปีกนกแบบ สอง ชั้นด้วย ในส่วนของทางข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นคอยสปริงกับวัดลิงค่ะ ก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มีกล้องมองรอบคันด้านๆทางด้านข้างนะคะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถ ตัวนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของตัว Blind Spot มาด้วยนั่นเองค่ะ บันไดข้างมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ตัวอ่าสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ของชุด Wild นี่ค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ครอบเข้าไปเลยนะคะนี่ ก็จะมีคำว่า Wild อยู่ทางด้านข้างนะคะ ในส่วนของมือเปิดนะคะ จะเป็นแบบ Smart Keyless สามารถ touch นะคะ เพื่อเป็นการล็อกรถแล้วก็สอดมือเพื่อเป็นการปลดล็อกรถได้นะคะกุญแจอยู่ในกระเป๋าเราไม่ต้องหยิบออกมาเลย อันนี้จะได้ทั้งคู่หน้าเลยค่ะ แล้วก็คันนี้มีบันไดข้างนะคะ แล้วก็ราวหลังคาแบบนี้มาจากโรงงานให้เลยนะคะ ตัวราวหลังคาตัวนี้สามารถติด rack ติดอะไรได้เลยนะคะ แข็งแรงทนทานค่ะ มาดูที่ทางด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับทางด้านท้ายนะคะนี่ก็จะเป็นไฟเดิมๆจากโรงงาน เราก็จะเรียกว่าไฟแบบ signature นะคะ จะเป็นขีดๆแบบนี้เลย ก็จะมีอะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์ทางด้านในนะคะกล้องมองหลังทางด้านนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีตัวครอบท้ายของชุด Wild นะคะ คือครอบฝาท้ายตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่สเกิร์ตนะคะ ทั้งชิ้นแบบนี้เข้าไปเลยนี่มีเซนเซอร์ทางด้านนี้นะคะสำหรับฝาท้ายจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ กดเปิดปิดเป็นแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้มาให้เลยนะคะเบาะแถวสองแถวสามสามารถพับเรียบแบบนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วก็เบาะแถวสามจะเป็น manual นะคะ สามารถปรับง่ายเหมือนกันนี่ใช้การดึงเชือกแบบนี้นะคะ เวลาเอาลงนะคะ เราแค่ดึงสลักตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ปล่อยแบบนี้ได้เลย ทั้งสองอันก็จะปรับเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะเลยปิดก็เป็นแบบนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูที่แถวสองกันนะคะ สำหรับเบาะแถวสองนะคะ ก็จะแบ่งเป็นหนึ่งที่นั่งกับสองที่นั่งนะคะ สามารถเลื่อนหน้าถอยหลังแบบนี้ได้เลย จะมีสลักอยู่ทางด้านใต้นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถเอนเบาะได้นะคะ ยกสลักขึ้นแล้วก็อย่างนี้ได้เลย พับเรียบนะคะ ดึงตรงนี้ขึ้นมาค่ะ พับเรียบแบบนี้ได้เลยนะคะ ภายภายในห้องโดยสารก็จะกว้างๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับแถวนี้นะคะ จะมีตัวยึดเบาะคาร์ซีทนะคะ แบบ ISOFIX ให้ด้วย ก็จะมีที่ปรับลมแอร์นะคะ ให้อยู่ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่เสียบ Type A Type C สำหรับด้านหลังนะคะ ปรับลมแอร์ได้ แต่ว่าอุณหภูมิอะค่ะจะเชื่อมกับฝั่งทางด้านคนขับ ทางด้านคู่หน้าค่ะ จะแยกเป็นซ้ายขวาได้ สมมติฝั่งนี้ยี่สิบห้าฝั่งนี้ยี่สิบหกเนี่ยค่ะ แยกแบบนี้ได้เลย ก็จะมีแอร์ทั้งแถวสองแถวสามเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้ากันค่ะ สำหรับเบาะคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปนะคะ เป็นปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะคะ เลื่อนหน้าถอยหลังนะคะ ยกเบาะขึ้นลงนะคะ ก็จะมีที่ดันหลังทางด้านนี้มาให้ด้วยนะคะ นี่เลย ในส่วนของอ่าภายในคอนโซลนะคะ ก็จะมีช่องเก็บของนะคะ เยอะเลย นี่ค่ะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะคะ สามารถกดออกมาได้ด้วยค่ะ จอกลางนะคะจะเป็นจอสีสัมผัสนะคะ ขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ มาให้ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย สามารถนะคะเชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะคะ แบบไม่ต้องเสียบสาย เปิด map ในโทรศัพท์ขึ้นจอนี้ได้เลยค่ะ ดังด้านล่างจอลงมานะคะ ก็จะมี Wireless Charger ให้นะคะ สามารถวางโทรศัพท์ชาร์จได้เลยไม่ต้องเสียบสายค่ะ หรือว่าถ้าจะชาร์จมากกว่า หนึ่ง เครื่องนะคะ ก็จะมีที่เสียบ ยู เอส บี Type A Type C ให้ทางด้านข้างนะคะ หัวเกียร์เป็นแบบ หก สปีดค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือนะคะ ที่เป็นไฟฟ้าค่ะ มีการปรับโหมดการขับขี่นะคะ จะมีโหมดปกตินะคะ โหมดประหยัด โหมดลากพ่วงนะคะ แล้วก็โหมดถนนลื่นนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะมี Auto Start Stop ให้นะคะ แล้วก็จะมีการพลิกคว่ำให้ด้วย
Auto start stop คืออะไร
อ่า Auto Start Stop นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะอ่าเบรกจนถึงจุดหยุดนิ่งนะคะ ตัวนี้เครื่องก็จะดับให้นะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าเหยียบคันเร่งนะคะ ตัวนี้เครื่องก็จะสตาร์ทให้นะคะ เป็นการประหยัดพลังงานนั่นเองค่ะ สำหรับตัวพวงมาลัยนะคะ สามารถปรับได้ถึง สี่ ทิศทางเลยนะคะ แบบลงขึ้นนะคะ ดึงเข้าถอยออกแบบนี้ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวแพ็กเกจเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีในส่วนของจอที่เพิ่มจาก สิบ นิ้วเป็น สิบสอง นิ้วนะคะ แล้วก็มีตัวช่วยเหลือในการขับขี่ก็คือ Adaptive Cruise Control นะคะ ตัวนี้ค่ะเราเพิ่มจาก Cruise Control ปกตินะคะ คือ เราตั้งค่าความเร็วได้นะคะ แล้วก็รถนะคะ ก็จะขับที่ความเร็วนั้นเนาะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะพอเป็น Adaptive ค่ะ มันจะชะลอความเร็วเพิ่มความเร็วตามคันหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งนะคะ จะมีรักษาระยะห่างจากคันหน้าด้วย แล้วก็มี Lane Keeping ถ้ารถออกนอกเลนนะคะ พวงมาลัยจะหักกลับให้นะคะ อันนี้เหมือน ให้รถขับเองได้เลย เราแค่ประคองพวงมาลัยนั่นเองค่ะ ฝั่งซ้ายยังไม่หมดนะคะ ก็จะมีในส่วนของลดเสียง เพิ่มเสียง แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงด้วย สำหรับการสั่งงานด้วยเสียงนะคะ สั่งได้เลยว่าโทรออกหาใครหรือว่าวิทยุคลื่นอะไรนะคะ ก็แจ้งทางนี้ได้เลย ทางฝั่งซ้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของจอหลังพวงมาลัย เราเข้าเมนูนะคะ ในส่วนของตัวปุ่มสามขีดนี้ได้เลยนี่ค่ะ ปุ่มสามขีดเข้าเมนู ขึ้นลงที่ปุ่มโอเคนะคะ เข้าไปที่ปุ่มโอเค แล้วก็ปุ่มย้อนกลับค่ะ ตัวนี้จะมีเลื่อนเพลงนะคะ วางสายแล้วก็รับสายที่ปุ่มโอเคค่ะ สำหรับการสตาร์ทรถจะเป็นแบบ push start นะคะ เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทรถได้เลยค่ะ ในส่วนของทางด้านนี้นะคะ จะมีในส่วนของตัวไฟนะคะ แล้วก็การเปิดฝาท้าย ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดอ่าฝาท้ายนะคะ เวลาเปิดนะคะ ต้องเข้าเกียร์ P ก่อนถึงจะเปิดติดนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะมีกดนะคะ ตัวไฟตัดหมอกหน้า ตัวไฟตัดหมอกท้ายนะคะ ใช้วิธีการกดได้เลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟหน้านะคะ จะใช้วิธีการหมุนค่ะ ปกติเวลาเราเปิดการใช้งานตัวรถนะคะ ตัวนี้จะมาที่ออโต้ให้เราอัตโนมัติอยู่แล้วค่ะ สำหรับอ่าบวกลบตัวนี้นะคะ จะเป็นเพิ่มแสงลดแสงนะคะ ที่จอหลังพวงมาลัยนะคะ แล้วก็จอกลางค่ะ สำหรับทางด้านนี้นะคะ ในกรณีที่เราบรรทุกของเยอะแล้วหน้าเชิด เราอยากทำให้ไฟต่ำลงก็ทำได้นะคะ โดยใช้วิธีการหมุนสี่ก็คือต่ำสุดนั่นเองค่ะ นี่ค่ะมาให้สวยๆแบบนี้เลยสำหรับ Everest Sport คันนี้นะคะ มีโปรดีๆนะคะ ไม่ว่าลูกค้าอยากจะแต่งแบบนี้นะคะ น้องพลอยก็จัดให้ได้ค่ะ หรือว่าอยากจะได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะจะดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่ ปีเลย ยังไงนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งแบบไหน อยากใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะคะ ผ่อนกี่ปีบอกได้เลยค่ะ ติดต่อได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก สอง สี่ หนึ่ง หก เก้า นะคะ หรือว่าจะเป็นแอดไลน์ที่ พี แอล โอ วาย ดอท เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะสำหรับวันนี้น้องพลอยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย